สถานีการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ ระบบบำบัดน้ำเสียโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้นะครับก็แน่ๆนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ solar cell ในรูปแบบที่หลากหลายได้นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือไปลดค่าไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ไปจ่ายไฟให้ในบ้านเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าของสายส่งนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอันนึง เรื่องของการนำ solar cell ไปสูบน้ำนะครับ เอาไป เน้นในเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ ตามความต้องการนะครับจากฐานต่างๆ แต่ฐานนี้เนี่ยพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือต้องการจะเอา solar cell เนี่ยมาบำบัดน้ำนะครับ ก็คือเอาพลังงานไฟฟ้าจาก solar cell เนี่ยครับมาปั่นมอเตอร์นะครับ เพื่อจะให้มอเตอร์เนี่ยหมุนแล้วก็ไปเน้นเรื่องของการปั๊มลมลงไปในในน้ำนะครับ แล้วก็กระจายรอบๆตัว ตัวแผง solar cell ตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ จริงๆถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับทำไมไม่ทำแบบอื่น เราเคยทำแบบอื่นมาก่อนแล้วก็คือแบบตีน้ำนะครับเรื่องเรื่องตีน้ำมันผมก็พบว่าน้ำในคลองเนี่ยมันอาจจะเค็มนะครับ และพอนานๆไปเนี่ยมันก็จะเกิดการปั่นของตัวขยะอะไรทั้งหลายเนี่ยตวัดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปวางไปหล่นอยู่บนแผง แล้วก็มันก็จะเกิดคราบต่างๆ ทำให้พลังงานที่เราได้รับเนี่ยนะครับ คือแสงแดดอาจจะได้รับดี แต่ว่าตัวพลังงานเนี่ยมันได้น้อย เพราะว่ามี ตัวสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยไปบังแผงอยู่นะครับ ก็ทำให้การได้รับความเข้มของแสงเนี่ยลดลง ความเข้มของแสงลดลงก็ผลิตไฟฟ้าได้น้อย ก็มีแรงในการที่จะตีน้ำได้น้อยนะครับ ก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งก็เลยมาถึงเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยก็คือเน้นว่าไม่ต้องตีน้ำแล้ว เราใช้วิธีการ เอาปั๊ม มาต่อจากแผง solar cell พอมันหมุนก็เอาไปลากตัวปั๊มลมนะครับ แล้วก็อัดน้ำลงไปใต้น้ำซึ่งก็อัดลงไปได้ลึกอีกนะครับ เพราะเครื่องตีน้ำปกติมันจะตีอยู่ได้ประมาณไม่เกินห้านิ้วอะไรประมาณนี้น้อยๆนะครับ แต่ข้อดีของระบบตีน้ำแบบอย่างนั้นก็คือมันจะพาตะกอนไปได้บ้างนะครับ โดยมีแรงของน้ำเนี่ยอัดลงไปเรื่อยๆ เป็นพลังงานคลื่นที่ ทำให้เกิดกระแสน้ำแล้วก็พาตะกอนออกไป แต่ว่าในระบบนี้เนี่ยเราจะเน้นว่าเราจะอัด ออกซิเจนลงไปในน้ำอัดอากาศลงไปในน้ำแล้วก็ให้มันค่อยๆลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา ซึ่งจะทำให้ออกซิเจนเหล่านี้ละลายน้ำไปกับน้ำได้ก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำได้ โดยตัวระบบนี้สามารถจะต่อยอดโดยการ มีเครื่องมือที่จะทำให้มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้ด้วย หมายความว่าแทนที่เราจะเป็นการไถนาเราก็จะเป็นการไถออกซิเจนไปกับน้ำตามทิศทางที่มันเคลื่อนที่ไป นะครับ อาจจะใช้วิธีการเอาไม้ปักแล้วก็มีระบบให้มันหมุนของมันเองนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะแบบไถไปมาไปกลับไปกลับไปกลับมานี่ก็อาจจะมีระบบตัวอื่นมาช่วยใช้ในการควบคุมเข้าไปด้วยนะครับ ก็สามารถจะต่อยอดให้งานนี้สามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายขึ้น นั่นหมายความว่าถ้ามันเคลื่อนที่ได้ แทนที่เราจะต้องติดไว้ระยะห่างห่างกันมากๆเนี่ยหรือว่าใกล้ๆกันมากเนี่ยนะครับ เราก็ลด เป็นช่วงๆไปช่วงนี้หนึ่งตัวนี้สามารถจะดูแลได้อีกชุดหนึ่งก็สามารถจะดูแลได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งการประยุกต์ใช้ solar cell เพื่อ ดูแลสิ่งแวดล้อมในน้ำในคลองนะครับ ให้มีออกซิเจนเพิ่มขึ้น และก็อาจจะเกิดการบำบัดน้ำไปด้วย หรือเราสามารถจะดูดน้ำในคลองเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วผ่านกระบวนการกรองกรองเสร็จก็เอาน้ำดีนะครับ ไหลกลับลงไปในคลองต่อดูดขึ้นมาอีก แล้วก็แบบนี้ส่วนตัวข้างบนตรงนี้จะมีปุ๋ยขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเอาชุดนี้ไปทำเป็นปุ๋ยในการเพาะปลูกต่างๆ ได้นี่ก็จะสามารถจะทำได้นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะแบบใช้แบบไหน